ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสำหรับสภาวะอากาศของประเทศไทยวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาติดตามกันได้เลยครับผม โดยภาพรวมของประเทศไทยสถานการณ์น้ำท่วม ก็ยังอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่นะครับโดยเฉพาะแถวจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปาง นะครับผมเนื่องจากน้ำ ได้มาเพิ่มนะครับ ฝนตกหนักในคืนวัน พฤหัสลอยต่อวันศุกร์แถวจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปาง ตรงนั้นจะเป็นจุดที่มีฝนตกค่อนข้างหนักต่อเนื่องกันเกือบ4 ชั่วโมงครับดูจากโมเดลฝนแล้ว ดังนั้นปริมาณน้ำฝนก็จะ ค่อนข้างมหาศาลครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ โดยภาพรวมของประเทศไทยก็มีฝนน้อยลงนะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือก็แทบจะไม่มีฝนเลยครับผมดูจากโมเดลฝนนะครับ ขออ้างอิงจากโมเดลฝน ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตลอดทั้งภาคกลางของประเทศไทย และกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกส่วนใหญ่จะไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมในช่วง วันนี้ <coughs> โดยเฉพาะตอนกลางวัน แต่จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวทางภาคใต้จะเป็นส่วนใหญ่ครับในช่วงนี้ วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมเนื่องจากร่องมรสุมได้ลงไปจนถึงภาคใต้แล้วนะครับทางภาคเหนือภาคอีสานอาจจะอยู่ในช่วงที่ลมเย็นพัดลงมานะครับเข้าปกคลุมซึ่งทำให้อากาศลดลง ซึ่งทำให้อากาศเย็นลงและอุณหภูมิก็ลดลง ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังและรักษาสุขภาพด้วยนะครับเรามาติดตามแผนที่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวัน ที่ 5 ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ประเทศไทยเรามี พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรนะครับสีเหลืองครับผม ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูนลำปาง สุโขทัยตากกำแพงเพชรอุทัยธานี นครสวรรค์ชัยนาท กาญจนบุรีจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพรจังหวัดระนองจังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่ นครศรีธรรมราช จังหวัดตรังพัทลุงสตูลสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับผม โดยภาพรวมภาคใต้ทุกจังหวัดครับมีเป็นคาดการณ์จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับผมเรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของ ประเทศไทยเราครับ ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ 5 ตุลาคมตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนปกคลุม ด้านตะวันออกของภาคเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้าและอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับในขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือ ด้านตะวันตกและ ภาคกลางตอนบน และร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคใต้ตอนบนทำให้ ด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลาง และภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง ไว้ด้วยนะครับส่วนคลื่นลมบริเวณทะเล ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผมพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ 5 ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ได้แยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยตากและจังหวัดกำแพงเพชรนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 28-33 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นลงในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยนะครับผม แต่ก็จะมีฝนเล็กน้อย ในบางแห่งครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ภาคกลางมีฝน เรามาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคกลางกันครับ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท และจังหวัดกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศ ประจำวันของทางภาคตะวันออกกันครับผม โดยคาดการณ์ว่าภาคตะวันออกวันนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออก คาดการณ์ว่าวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เราเลื่อนข้ามฝั่งมาดูทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือฝั่งอันดามันกันครับผม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับผม เราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับ โดยคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของกรุงเทพมหานครกันครับผมสำหรับกรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 6 ตุลาคม จนถึงวันที่ 8 ตุลาคม ถึงวันอังคารนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ต่ำสุดอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียสครับผม ส่วนในช่วงวันพุธที่ 9 ตุลาคม ถึงวันที่ 11 ศุกร์ที่ 11 ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครนะครับ เรามาดูการพยากรณ์ปริมาณฝนล่วงหน้าของกรุงเทพมหานคร 24 ชั่วโมงข้างหน้า คือตั้งแต่ 7 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม จนถึง 7 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคมกันนะครับผม โดยคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครจะมีฝนตกปานกลางอยู่ในเขตบางขุนเทียนและเขตจอมทองนะครับผม มีฝนค่อนข้างน้อยครับสำหรับกรุงเทพมหานครใน 24 ชั่วโมงที่จะถึงนี้นะครับ เรามาวิเคราะห์โมเดลฝนกันแบบคร่าวๆนะครับผม โดย สรุปแบบคร่าวๆเลยว่าโมเดลฝนในวันนี้ โดยใส่ข้อมูลจาก windy.com พบว่าภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับผม รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยครับ เกือบทั้งวันครับผม มีกลุ่มเมฆฝนน้อย ต่อเนื่องไปจนถึงทางสปป.ลาวนะครับ ก็เกือบทั้งวันครับ มีกลุ่มเมฆฝนน้อยมากครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนจะมีอยู่ทางภาคใต้ครับ เนื่องจากร่องมรสุมได้พาดผ่านลงไปทางภาคใต้และภาคตะวันออก โดยภาคตะวันออกนั้นจะมีกลุ่มเมฆฝนและฝนตกอยู่แถวจังหวัดตราดและจังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยองนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลา 14 นาฬิกา 14 15 16 นาฬิกาครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้นในช่วงเวลา 13 14 15 16 นาฬิกา มีกลุ่มเมฆฝนแถวทางจังหวัดทางเพชรบุรีจนถึงจังหวัด อาจจะถึงจังหวัดชุมพรนะครับ มีกลุ่มเมฆฝนลักษณะ เล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผม ส่วนจังหวัดอื่นๆนั้น ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีระนองลงไปจนถึงจังหวัด นราธิวาสจะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางจนถึงหนักนะครับ ในเวลา ตั้งแต่ 10 12 13 14 15 16 นาฬิกาครับผม โดยภาพรวมจะเป็นลักษณะนี้สำหรับสภาพอากาศของประเทศไทย วันนี้นะครับ โดยกลุ่มเมฆฝนที่จะค่อนข้างหนักก็อยู่แถวทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จังหวัดพัทลุง จังหวัดสตูล จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวภาคใต้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับ ในบางพื้นที่อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ครับผมสำหรับวันนี้ โดยภาพรวมแล้วภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกมีปริมาณฝนลดลงนะครับ สำหรับภาคเหนือก็เป็นผลดีครับ ช่วง 2-3 วันนี้มีฝนน้อยลง ก็จะทำให้ ปริมาณน้ำไม่มาเพิ่มนะครับ ซึ่งช่วงนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังอ่วมอยู่ครับ ถือว่าอ่วมครับ พี่น้องชาวเชียงใหม่ ตลาดวโรรสของเราไส้อั่วของเราไม่แน่ใจว่ายังขายอยู่หรือเปล่านะครับ ท่วมหนักครับผม เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ขอเป็นกำลังใจให้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่า ถ้าพูดกันตรงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเรายังไม่มีหน่วยงานที่จะมาคำนวณ ปริมาณน้ำฝน นะครับที่ตกลงในพื้นที่และคำนวณว่ามีปริมาณน้ำเท่าไหร่ที่จะไหลลงสู่แม่น้ำ แต่ก็มีหน่วยงานหนึ่งที่ทำอยู่ในขณะนี้คือหมายความว่าคาดการณ์ว่า ก็อยู่ในลักษณะคาดการณ์ว่าปริมาณมวลน้ำนี้จะไหลลงมาทางนี้ วันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้ นะครับแต่ยังขาดหน่วยงานเดียวครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ สภาพอากาศมันแปรปรวนนะครับและก็ การตกของฝนก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับพ่อแม่พี่น้อง เราจำเป็นต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบ การคาดการณ์นะครับก็ไม่ได้บอกว่าให้ตรงๆนะครับผม ขอให้คาดการณ์ว่า แล้วก็ได้แจ้งต่อประชาชนว่าบริเวณดังกล่าวนี้ลุ่มน้ำนี้ขอให้ เพิ่มความระมัดระวัง อย่างน้อยๆก็แจ้งเตือนสัก6 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยครับเนื่องจากว่าทุกวันนี้เราก็มีเทคโนโลยีแล้วมีภาพถ่ายทางดาวเทียมเยอะแยะครับผม ในต่างประเทศเขาทำกันตั้งนานแล้วครับที่กับผมได้พบได้เจอ เขาจะเตือนประชาชนเขาอย่างน้อยๆเกือบ2 วันครับผม ในการคาดการณ์สภาวะอากาศแต่บ้านเรามันยังไม่มีครับ ชาวบ้านก็รับกรรมไปครับผม โดยเฉพาะ ที่มันเกิดอุบัติเหตุแถวทางแม่สาย นั้นจริงๆแล้วมันไม่น่าเกิดครับพ่อแม่พี่น้อง มันน่าจะหาทางป้องกันได้ตั้งแต่ตั้งนานแล้วเนื่องจากพายุซูริกมันก็เข้าทางเวียดนามแล้วนะครับแจ้งเตือนมาแล้วว่ามันฝนตกหนักขนาดไหน และทิศทางมันก็แน่นอนแต่ไม่มีหน่วยงานไหนนี่ที่มาคาดการณ์ว่า นี่มันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัว ตามที่ผมได้ติดตามข่าวสารมานี่ ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ประเทศไทยเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละครับผม และก็งบประมาณมันดู งบประมาณผมว่า ถ้าพูดในแง่ปกติก็คืออาจจะรั่วไหลมากครับ เพราะว่าเราตรวจสอบยากครับพ่อแม่พี่น้องเรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวัน เสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2567 แบบสรุป แบบสั้นๆนะครับผมในช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง แถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยตากและจังหวัดกำแพงเพชรภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็น ในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยโดยมีฝนเล็กน้อยนะครับบางแห่งครับผมภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทและจังหวัดกาญจนบุรีนะครับส่วนทางภาคตะวันออกนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่สำหรับทางภาคใต้นั้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง แถวจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ พ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะทางภาคเหนือเชียงใหม่ของผมตลาดวโรรสที่เคยไปซื้อไส้อั่วกินตอนสมัยไปเรียนหนังสือที่นั่นก็อร่อยดีครับแต่น้ำท่วมเสียแล้ว พ่อแม่พี่น้อง และก็สนามแข่งกวาง แถวสะพานนวรัตน์ ก็ท่วมไปอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องรอบ2รอบ3แล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับผม